คุณค่ะเจเจขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คือ เรื่องของเรื่องอะที่ปอนอยากจะคุยเรื่องนี้เพราะปอนรู้สึกว่าหลังจากที่ปอนไปฝึกวิปัสสนาที่เนี่ย ปอนรู้สึกว่ามันเอากลับมาใช้งานได้จริงกับชีวิต ตั้งแต่ปอนฝึกวิปัสสนามาเนี่ยปอนไม่เคยรู้สึกว่าเข้มข้นขนาดนี้คือที่เนี่ยเขาจะมีหลักสูตรแบบ10วัน30วัน45วัน60วันแล้วทุกหลักสูตรเนี่ยคือทุกคนที่เข้าไปอ่ะจะต้องโดนยึดโทรศัพท์ ห้ามใช้โทรศัพท์ ซึ่งทุกคนตั้งแต่เราแบบ อยู่ในยุคที่เราติดโทรศัพท์ติดโลกโซเชียลติดการใช้โทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสารทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ ห่างโทรศัพท์นานสุดเลยนะปอนนะคือ3วัน เวลาไปปฏิบัติธรรมที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยคือห่าง3วันแล้วก็ใช้โทรศัพท์ครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าบางครั้งปอนจะอยู่ที่วัดนาน9วัน10วันก็แล้วแต่แต่ปอนจะอาจจะเช็คโทรศัพท์ทุกๆ 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยไม่ได้เลยที่นี่คือท่านจะยึดโทรศัพท์ไปเลยไม่ให้ใช้โทรศัพท์แล้วก็ตลอด10วันเขาจะให้เราปิดวาจาคือห้ามคุยกับใครเลยเป็นเวลา10วันนอกจากอาจารย์แม่กับอาจารย์พ่อคุณครูที่สอนฝึกวิปัสสนากับธรรมบริกรที่อยู่ในสถานฝึกวิปัสสนาเท่านั้นส่วนผู้ที่ไปปฏิบัติด้วยกันอ่ะเขาจะไม่ให้คุยเลยแล้วก็ห้ามส่งสัญญาณเซฮายใดๆต่อให้ไม่ส่งเสียงก็ห้ามแสดง อิริยาบถใดๆในการทักทายคือให้อารมณ์เหมือนเรารู้สึกว่าเราไปอยู่ที่นั่นคนเดียว คือมันเป็นการตัดขาดจากโลกภายนอกจริงๆซึ่งปกติแล้วเนี่ยปอนก็เป็นคนอยู่คนเดียวอยู่แล้วเนาะแล้วปอนก็ปฏิบัติวิปัสสนาอยู่ที่ห้องคนเดียวอยู่แล้วมันก็ feel alone อยู่แล้วในการปฏิบัติปอนก็คิดว่าอ่ะปอนน่าจะไหวปอนน่าจะได้อะไรเงี้ยแต่พอไปที่นั่นจริงๆคือ ยึดโทรศัพท์10วันไม่ให้คุยติดต่อกับใครเลย10วันพอเราใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆอ่ะ พอมันเงียบมากจริงๆอ่ะทุกคนมันจะได้ยินเสียงภายในของตัวเอง ที่มันเป็นปมอยู่เบื้องลึกภายในใจของเราที่มันเก็บนอนเนื่องอยู่ตั้งแต่เล็กจนโตบางครั้งเราอาจจะคิดว่าเราลืมมันไปแล้วหรือเราจำมันไม่ได้แต่มันจะค่อยๆลอยฟูขึ้นมาเมื่อจิตของเรามันสงบพอยิ่งมันสงบเท่าไหร่ไอตัวตนภายในของเราอะที่มันถูกซ่อนอยู่ในจิตไร้สำนึกของเราภายในจิตใต้สำนึกของเราภายในที่เราหลายๆคนอะอาจจะไม่รู้ตัวว่าเรามีมันอยู่ข้อดีของการ ฝึกวิปัสสนาในความเงียบสงัดอยู่กับเฉพาะตัวเองแบบนี้ข้อดีของมันคืออะไรทุกคนมันคือ เป็นการคัดลอก ปมหรือกิเลสที่อยู่ภายในเบื้องลึกของเราอ่ะออกไปทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นเพราะเราทุกคนตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะเราจะมีความสุขความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความนอยที่มันเก็บ นอนอยู่ในใจเราอ่ะมาเป็นระยะเวลานานแล้วพอเรามันเก็บไว้นานๆนานๆนานๆอ่ะไอ้พฤติกรรมความทุกข์ความเสียใจที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจนั้นนะมันจะกลายมาเป็นพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วมันก็กลายเป็นสิ่ง ที่มันทำให้เราไบแอดหรือสร้างกำแพงในใจแล้วเวลาเราคิดหรือตัดสินใจหรือมองสถานการณ์ใดๆในชีวิตอ่ะมันก็จะไม่เพียว มันก็จะไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงพอเราทุกคนมีปมที่อยู่ในใจหรือมีความทุกข์ความเสียใจที่เก็บนอนเนื่องอยู่ในใจ มันจะกลายเป็นกำแพงของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวมันจะกลายเป็นแว่นคัดกรองการมองภาพสถานการณ์ต่างๆมองผู้คนต่างๆโดยผ่านเลนส์ของประสบการณ์จากความเจ็บปวด ที่มันมีนอนเนื่องอยู่ในใจของเราทุกคนถ้าเราไม่เอามันออกไป เราก็จะกลายเป็นมองทุกอย่างที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เราจะมองทุกอย่างผ่านเลนส์ของประสบการณ์ของความเจ็บปวดที่มันเป็นปมในใจเรา ปอนมองดูว่าเราทุกคนอะเคยผ่านประสบการณ์ความทุกข์ความเสียใจมาไม่มากก็น้อยและสิ่งเหล่านั้นอะพอมันเก็บอยู่ภายในนานๆอะมันจะกลายเป็น personality ของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว และสิ่งเหล่านี้ความอันตรายของมันก็คือมันทำให้เราอะเกิดความผิดพลาดในการมองผู้คนในการมองสถานการณ์ต่างๆที่ มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงมันผ่านจากการคัดกรองจากประสบการณ์ของเราเป็นแว่นสีต่างๆที่มันเกิดจากการเลี้ยงดูเกิดจากการเติบโตเกิดจากสภาพแวดล้อมที่เราถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เล็กจนโต ถ้าเราไม่ล้างไม่คลีนจิตไม่ชำระล้างสิ่งเหล่านี้ออกไปบ้างอ่ะ มันจะกลายเป็นสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆแล้วมันทำให้เราอ่ะ มีวิจารณญาณที่มันผิดเพี้ยน จากความเป็นจริง เวลามันเกิดความทุกข์ความเสียใจหรือเกิดจากความผิดพลาดใดๆในชีวิตมันกลายเป็นเราตัดสินใจผิดพลาดมันกลายเป็นว่า เรามองทุกอย่างผ่านจินตนาการของเรา จินตนาการที่มัน ผ่านเลนของเรามาตั้งแต่เล็กจนโต ปอนเลยให้ความสำคัญกับการฝึกวิปัสสนาชำระล้างจิตตรงนี้มาก มันไม่ใช่แค่ดีเรื่องการขุดปมออกมาชำระล้างแล้วก็ทิ้งมันไปให้เราเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้ เพราะตัวเรามันจะโปร่งโล่งเบาสบาย เมื่อเราขุด รากถอนโคน ความทุกข์ที่มันอยู่ในใจตั้งแต่เล็กจนโตของเราออกไปได้ทุกคนมันสำคัญมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ความดีของการไปฝึกวิปัสสนากรรมฐานที่เนี่ยคือท่านสอน ให้เราอยู่กับปัจจุบันได้แท้จริง นอกจากอยู่กับตัวเองแล้วอยู่กับปัจจุบันได้จริงๆทุกคน เพราะคนเราส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราจะยากที่จะอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราจะคิดกันอยู่สองอย่าง ไม่นึกถึงอดีต เราก็จะนึกถึงอนาคต แต่เราจะลืมไปเลยว่าณปัจจุบันเนี้ย เราทำสิ่งใดอยู่ เรามีสิ่งใดอยู่ เรารู้สึกสิ่งใดอยู่ เราจะมัวไปนึกคิดถึงแต่ความสุขหรือความทุกข์ที่เกิดจากอดีต แล้วก็มัวแต่ไปนึกถึงกังวลอนาคตที่จะเกิดขึ้น มันทำให้เราอ่ะไม่อยู่กับความเป็นจริงของปัจจุบัน แล้วมันก็จะหาความสุขกับชีวิตปัจจุบันไม่ได้เลย เพราะเราไม่ได้อยู่ กับมัน เราปล่อยจิตปล่อยใจไปอยู่ที่อื่นตลอดเวลา เราไม่ได้ค่อยได้ให้ความสำคัญ concentrate หรือ ให้จุดสนใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจริงๆ เพราะมันมีความพะวง มันมีความกังวลอยู่ในใจตลอดเวลา ถ้าเราไม่ฝึก สมาธิฝึกจิตฝึกวิปัสสนาเพื่อให้เราชินกับการอยู่กับปัจจุบันอะ มันจะทำให้เรา อยู่กับโลกของความเป็นจริงได้ยาก เราจะชินกับการหลอกตัวเอง หลอกความรู้สึกตัวเอง แล้วก็อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของตัวเอง เพราะเราไม่อยู่กับความจริง แล้วมันก็จะสร้างความทุกข์สร้างปมในใจเพิ่มไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆแทนที่เราจะลดมันเราจะเพิ่มมันไปเรื่อยๆ และที่นี่ท่านนอกจากจะสอนให้อยู่กับปัจจุบัน สอนให้ขุดปมออกมาให้ล้างชำระล้างจิต และยังสอนให้เราเข้าใจของคำว่า ความเป็นอนิจจังทุกอย่างมันไม่เที่ยง คำคำนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยินถ้าเราทุกคนเป็นชาวพุทธเนาะอาจจะเคยได้ยินจาก ธรรมเทศนาหรือเวลาเราไปวัดหรือผู้ใหญ่สอนหรือข่าวทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป แต่มันยากที่จะเข้าใจจริงๆมันยากที่จะทำได้จริงๆถ้ามันไม่ผ่านจากการฝึกชำระล้างจิต และเข้าใจในกายสังขารของตัวเองก็คือกายเวทนาสังขารปอนอาจจะพูดในภาษาธรรมะมากเกินไปในวันนี้ถ้าทุกคนไม่เข้าใจสามารถส่งข้อความมาคุยกับปอนได้โดยตรงหรือว่าโทรมาคุยกับปอนได้ถ้าไม่เข้าใจเพราะว่าปอนมองดูว่าสิ่งนี้พอไปฝึกปฏิบัติมา10วันอะ แล้วมันทำได้อะ มันจะเกิดความภูมิใจในตัวเองมากว่าโอ้เราฝึกปฏิบัติมาตลอดชีวิตร่วม10 ปีอะ แต่เราไม่เข้าถึงตรงนี้แต่พอเราไปฝึกปฏิบัติที่นี่แค่10 วันอะ มันทำให้เราเข้าถึงตรงนี้ได้ เข้าใจและวางเป็นในทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นในชีวิตอะ มันจะลดทอนความกลัวความเศร้าความเหงาความโกรธความริษยาความแค้นความขุ่นเคืองความหวงแหน ความไม่เข้าใจความเจ็บปวดใดๆมันจะลดทอนไปและมันจะเข้าใจและมันจะวางทิ้งลงได้ง่ายทันที ถ้าเรารู้จักฝึกจิตและใช้วิจารณญาณในทุกๆสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต สิ่งเหล่านี้มันต้องผ่านจากการฝึกจิตแล้วก็พัฒนาสมาธิเท่านั้นมันถึงจะทำได้ สิ่งนี้ปอนอยากจะให้ทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญของมันปอนไม่รู้ว่าปอนพูดน่าเบื่อหรือเปล่าถ้าปอนพูดน่าเบื่อยังไงปอนต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยเพราะว่าปอนแค่อยากจะบอกว่า มันสำคัญจริงๆมันสำคัญไม่ต่างจากการ เราต้องกินข้าวทุกวันเราต้องอาบน้ำเราต้องนอน ถ้าทุกคนเห็นความสำคัญจากโลกภายในทุกคนจะรู้เลยว่ามันจะเปลี่ยนโลกภายนอกเราได้ สิ่งปัจจัยภายนอกใดๆไม่สามารถที่ทำให้เรามีความสุขได้แท้จริง ถ้าจิตภายในเราอ่ะมันไม่พบกับความสุขนั้นอ่ะต่อให้เราอ่ะออกไปท่องโลกรอบโลกยังไงแต่ถ้าในใจเรามันทุกข์อ่ะ มันก็จะหาความสุขไม่ได้แต่ถ้าตราบใดที่ใจเรามันแกร่งที่ใจเรามันแข็งแรงอ่ะไม่มีสิ่งใดที่จะกระทบใจเราได้อ่ะ เพราะถ้าเราเข้าใจของคำว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงจริงๆอ่ะ เวลาเราทุกข์ปุ๊บอ่ะเราจะรู้ทันทีว่าอ๋อเราทุกข์อยู่แล้วเราก็จะวาง เวลาเราสุขเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราสุขอยู่แล้วเราก็จะวางเพราะเราจะรู้ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแล้วมันจะอยู่กับเราได้ไม่นาน ถ้าเราเข้าใจในสัจธรรมตรงนี้จริงๆอ่ะ มันจะสุขกับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเลยนะทุกคนจริงๆโอ้ยไม่มีใครมีปฏิสัมพันธ์กับปอนเลยอ่ะวันนี้หรือว่าปอนพูดอะไรมันซีเรียสเกินไปหรือเปล่า การพูดของปอนมันดูซีเรียสเกินไปหรือเปล่า ตายแล้วปอนน่าจะดูจริงจังเกินไปกับชีวิตแต่ว่าปอนอยากจะบอกทุกคนว่าทุกอย่างอ่ะมัน เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนจริงๆนะคือถ้าทุกคนได้ฝึกนั่งสมาธิอ่ะไม่มากก็น้อยวันละ5 นาที10 นาทีขอให้ได้ทำทุกวันทุกคนจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของชีวิตและจิตใจของทุกคนที่มันจะเกิดขึ้นแบบมหัศจรรย์อ่ะ ทุกคนจะรู้สึกว่าทุกคนจะมีความสุข เกิดขึ้นได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งปัจจัยภายนอกใดๆไม่ต้องเอาจิตเราไปผูกไว้กับใครไม่ต้องเอาจิตไปผูกไว้กับสิ่งของใดๆเพราะถ้าเราเข้าใจของคำว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง เราทุกคนเกิดมาก็เกิดแก่เจ็บตายทุกคนรู้สิ่งนี้ดีแต่เข้าใจได้มากน้อยและลึกซึ้งแค่ไหนมันต้องผ่านจากการปฏิบัติฝึกจิตและฝึกใจ แล้วถ้าเราทำได้จริงๆอ่ะทุกคนจะรู้เลยว่า ความสุขมันเกิดได้ภายในของเราจริงๆและสิ่งใดที่มันเกิดความมหัศจรรย์ขึ้นในชีวิตอ่ะคือมันคือ กำไรของชีวิต ที่มันจะเกิดขึ้นจากการฝึกสติและสมาธิทุกคนมันมหัศจรรย์จริงๆปอนไม่รู้ว่าจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ยังไงว่ามันดีจริงๆมันดีกว่าสิ่งใดบนโลกใบนี้ จริงๆเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดอะศาสดาทุกศาสนาบนโลกใบนี้ท่านคงไม่เน้นย้ำให้เราทุกคนฝึกสมาธิเพื่อที่จะเป็นทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้แล้วมันทำได้จริงๆ พอเราผ่านบททดสอบต่างๆและเติบโตกับมันอะ ทุกคนจะรู้ว่า ทุกๆคำสอนของ ทุกๆศาสดามันทำได้จริงๆมันทำตามท่านได้จริงๆมันไม่ใช่แค่คำสอน ถ้าเราศรัทธาในท่านเราต้องดำเนินรอยตามจริยวัตรอันดีงามของทุกๆศาสดาที่เรานับถือท่าน มันไม่ใช่การศรัทธาที่มืดบอดที่เราจะต้องไปนั่ง เอาสิ่งนั้นไปไหว้เพื่อให้ได้พรสิ่งนี้มามันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ถูกต้องหรือมันไม่ดีใดๆแต่ถ้าเราเข้าใจในเจตนารมณ์ของทุกๆศาสนาของทุกๆศาสดาของ เทพเทวดาทุกๆท่านทุกๆพระองค์อ่ะท่านล้วนแค่อยากจะต้องการให้ทุกคนเป็นคนดี และต้องการให้ทุกคนมีชีวิตที่ง่าย ใจเบาสบายและมีความสุขในทุกๆวันจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้จากภายในของเรา อุ๊ยพอปอนจริงจังไม่มีใครเข้ามาดูปอนเลยอ่ะคือยังไงก่อนหรือว่าอินเทอร์เน็ตปอนมันมีปัญหาหรือยังไง ใครเข้ามาดูแบบส่งพิมพ์ทักมาได้ป้าทำไมมันเงียบๆแปลกๆอ่ะปอนไม่เคยไลฟ์แล้วมันรู้สึกแปลกๆอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้คุณแม่น้องโปรดสวัสดีค่ะขอบคุณนะที่เข้ามาดูเป็นกำลังใจวันนี้รู้สึกแบบแปลกๆอ่ะดูแบบโล่งๆเหงาๆแปลกๆยังไงไม่รู้หรือว่าปอนพูดจริงจังเกินไป หรอ <laughs> แต่ความจริงจังที่ปอนพูดอะปอนอยากจะให้ แบ่งปันให้ทุกคนทำได้จริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนอะปอนไม่ได้เป็นคนแบบนี้ เมื่อก่อนปอนแบบ อุ๊ยอยู่ร้อนนอนทุกข์หาความสุขไม่ได้เลยอะเมื่อก่อนคือ อุ๊ยทุกข์แล้วก็ดีฟดาวมากผ่านการรักษาซึมเศร้ามาร่วม2 ปีต้องกินยารักษานู่นนี่นี่นั่นแต่บอกเลยว่า การกินยารักษาซึมเศร้าของปอนอะมันไม่ได้ช่วยให้ปอนดีขึ้นเลย เพราะว่ามันยิ่งทำให้ปอนแย่ลงเพราะปอนจะกลายเป็นติดยาของคุณหมอเพราะว่าถ้าไม่ได้พึ่งยาของคุณหมออารมณ์ปอนก็จะ up down up down แล้วพอยาของคุณหมอหมดฤทธิ์อ่ะมันยิ่งทุกข์ deep down เข้าไปในใจ ปอนอยากจะบอกทุกคนว่าการนั่งสมาธิอ่ะมันเปลี่ยนชีวิตปอนจริงๆมันเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยไอ้คำว่าเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือมันไม่ได้เกี่ยวกับ ทรัพย์สินเงินทองหรือปัจจัยภายนอกที่มันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่หรือดับไปปอนจะมีเพิ่มขึ้นหรือปอนจะมีน้อยลงใดๆปอนมองดูว่ามันเป็นธรรมดา มันเป็นเช่นนั้นเองทุกอย่างมันมีมาแล้วมันก็มีไปแต่ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับปอนคือความมหัศจรรย์ของความสุขที่เกิดขึ้นในใจ มันไม่ได้เกี่ยวกับข้าวของปัจจัยภายนอก ปอนมีเพิ่มมากขึ้นปอนมีลดลงมันมามาไปไปมันเป็นธรรมชาติของเป็นสิ่งธรรมดา แม้แต่อะไรอะทุกคนทุกอย่างมันไม่มีความ ยั่งยืนจีรังเนาะแม้แต่ ตึกรามบ้านช่องอะมันก็ยังมีเสื่อมสึกหรอ รถ ของเราทุกคันมันทำจากเหล็กมันก็ยังมีการสึกกร่อน ขนาดสิ่งเหล่านี้มันยังมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราอะเป็นมนุษย์ธรรมดามีเนื้อหนังมังสา มันก็เกิดแก่เจ็บตายทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่จะยืนยัน คงทนถาวร forever มันไม่มีสิ่งใด forever ถ้าเราเข้าใจในสัจธรรมตรงนี้ แล้วเราวางได้ง่ายในทุกๆอย่างชีวิตเราจะสุขได้ทันทีสุขได้ง่ายๆสุขได้ทุกวันเพียงแค่เราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอ่ะมันก็เป็นเช่นนั้นเอง ปอนอาจจะพูดง่ายปอนอาจจะพูดง่ายเพราะมันผ่านจากประสบการณ์ผ่านจากการฝึกจิตฝึกสมาธิมาเป็นระยะเวลายาวนานของปอนแต่ถ้าทุกคนคิดว่าโอ๊ยปอนฝึกตั้งนานอ่ะกว่าจะทำได้แบบปอนมันต้องใช้เวลานานแล้วก็จะเกิดความท้อแล้วก็จะไม่อยากจะทำแต่ปอนจะบอกทุกคนว่าถ้าทุกคนไม่เริ่มก้าวหัดทำตั้งแต่วันนี้ แล้วเมื่อไหร่ทุกคนจะเดินไปถึงเส้นชัยอ่ะ ถ้าคิดว่าโอ๊ยมันไกลจังเลยอ่ะกว่าเราจะเดินไปถึงอ่ะถ้าเราคิดอย่างนั้นอ่ะเราก็ไม่คิดจะเริ่มก้าวเดินหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ปะ ทางเดียวที่เราจะอยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์เราก็ต้องเริ่มก้าวเดินเราก็ต้องเริ่มขยับทำตามหลักคำสอนของศาสดาในทุกๆศาสนาของเราเพราะว่าท่านทำมาแล้วแล้วท่านรู้ว่า มันเป็นทางออกที่มันใช้งานได้จริงเราก็ควรที่จะทำตามท่านแล้วปอนก็เป็นคนหนึ่งที่ลองมาทุกๆทาง ไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทางธรรมและทุกศาสนาด้วย เพราะปอนเป็นมนุษย์ชอบลองในทุกสิ่ง ว่าสิ่งใดมันจะทำให้ปอนสุขได้จริง แล้วปอนจะรู้ว่าสิ่งใดที่มันถูกทางและสิ่งใดที่มันผิดทางพอเรารู้ว่าสิ่งใดมันผิดเราก็วางสิ่งใดที่มันถูกเราก็ทำตาม มันง่ายแค่นั้นเองทุกคน ปอนอยากให้ทุกคนมีชีวิตที่มีความสุข ได้ง่ายๆทั้งจากภายในและภายนอกได้เหมือนปอนจริงๆปอนไม่ได้เป็นคนเฟกว่าฉันออกมายิ้มทุกวันแต่ภายในทุกระทมนั่งร้องไห้ปอนไม่ใช่คนแบบนั้นเมื่อก่อนอาจจะใช่ บอกเลยว่าเมื่อก่อนทุกระทมเจ็บทั้งภายในและภายนอกเพราะเราไม่เข้าใจในสัจธรรม แล้วเราก็มัวแต่โทษคนอื่นเราไม่เคยหันกลับมามองตัวเองมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์และมันทำให้เราไม่สามารถแก้ไขตัวเองได้จริงเพราะเรามองแต่ภายนอกมองแต่ปัญหาที่มันเกิดจากภายนอกแล้วคิดจะแก้ภายนอกคิดจะแก้คนอื่นคิดจะแก้สถานการณ์แต่ไม่เคยคิดที่จะแก้ตัวเอง ปัญหามันจะเกิดขึ้นวนเวียนซ้ำๆและจะหาความสุขไม่ได้เพราะเราไม่คิดที่จะแก้ที่ตัวเราเอง แต่พอปอนอ่ะเข้าใจในสัจธรรมเข้ามาปฏิบัติแล้วก็ฝึกดูจิตดูใจของตัวเองเข้ามาแก้ที่ภายในของตัวเองอ่ะ หลังจากนั้นแล้วอ่ะมันสุขยาวเลย มันไม่มีสิ่งใดที่จะกระทบจิตใจปอนได้นานอ่ะปอนพูดได้เลยปอนท้าเลยปอนพูดได้คำนี้หลังจากที่ปอนฝึกปฏิบัติมา มันเข้าใจทุกอย่างได้ง่ายมากเข้าใจในสัจธรรมขอแค่เราเข้าใจในสัจธรรมอ่ะเราจะสุขได้ง่ายๆในทุกๆวัน มันทำได้จริงๆทุกคน โอ๊ยไม่มีใครแบบมามีปฏิสัมพันธ์กับปอนเลยอ่ะปอนนั่งพูดคนเดียวคืออะไรก่อน โอเค ทุกคนคงจะแบบเข้า <laughs> โอ๊ยคุณแม่น้องโปรดมาเยี่ยมปอนทุกคนคุณแม่สวยมาก
มามี
คุณแม่น้องโปรดสวยมากทุกคนอยากให้เห็นคุณแม่มาเข้ากล้องหน่อยเร็ว
เดี๋ยวคุณแม่พารองเท้าแป๊บ
คุณแม่สิคะคุณแม่สวยมาก
คุณแม่ตัดเดิม
โอ้ยทุกคนวันนี้คุณแม่น้องโปรดมาให้กำลังใจปอนก็คือน้องจำมั่มน้องสาวสุดที่รักของปอนเราคบกันมา ร่วมจะ20 ปีแล้วเราเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเราจะดับไปด้วยกัน <laughs> อันนี้คุณแม่น้องโปรดค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคุณแม่สวยอะสาบานว่าคุณแม่ท้องใกล้คลอดแล้ว
8 เดือนแล้วค่ะ
คุณแม่สวยมากแล้วตัวหอมมาก
เดี๋ยวขอตัวแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่
โอเคค่ะ โอเค คุณแม่จะบอกว่าลองเช็คนะคุณป้ามันแหละ ทุกคน นะ คือวันนี้ปอนพูดจริงจังไปหรอไม่มีใครเข้ามาแบบ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีใครเข้ามามีปฏิสัมพันธ์เลยอะแค่แบบแชร์ประสบการณ์ของการไปฝึกวิปัสสนา
อ่าฮะ
กับศูนย์ปฏิบัติธรรมของท่านโกเอ็นก้ามามันดูจริงจังไปหรอทุกคนดูแบบดูไม่ enjoy กับปอนเท่าไหร่
ที่แบบยึดมือถืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แต่ว่ามันมีความสุขมากกว่าทุกที่ตั้งแต่ที่เคยไปมาเลยทุกที่คือดีหมดนะไม่ใช่ว่าทุกที่ไม่ดีทุกที่ที่ไปฝึกปฏิบัติมาก็ดีมันก็เป็นลำดับขั้นของการฝึกปฏิบัติที่มันต้องเป็นไปตาม
อืม อืม
คันลอง
ไปมากี่วัน
10 วัน
10 วัน
10 วันแล้วก็กลับมาเราก็จะยังอยู่กับตัวเองอยู่เพราะว่า
อืม
มันจะยังไม่ได้ปรับตัวเพราะเราอยู่กับความเงียบมา10 วัน
อ่าอ่า
แล้วพอเรากลับมาแล้วก็ ปฏิบัติต่อแบบ go on ต่อแล้วก็ค่อยๆปรับสภาวะอารมณ์มันก็ร่วมๆเกือบ 2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยกว่าจะออกมาสู่สังคมภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่า อ่า อืม
มันสงบมากแล้วมันก็ติดส